รีวิวให้ดูครับเหรียญหลวงปู่ที่วัดพระธาตุหมื่นหินหลวงปู่มหาศิลาคุณดูเอาดูเอาเองกันนะครับถ้าเกิดว่าราคาสูงก็หมายถึงว่าเหรียญนั้นเป็นเหรียญที่ยอดนิยมพิธีอะไรอย่างเงี้ยครับ คุณก็ดูกันเอาเองแต่ถ้าบูชาป๊บคุณต้องมาบูชาเองที่วัดโดยเฉพาะนะครับ
เราไปตรงยืนมือหายก็ โอ้ยังพอฟังยังพอฟัง ยังไม่ออกง่ายหรอก
ถามได้นะคะ
ก็เบิ่งของแข็ง ของแข็งแก่กัน ไม่ได้กินเลย
สามพัน
นี่ครับ กดอะไรพี่เนี่ยเสียเงินกับเสียเงินเหรอ
อืม
เสื้อตัวเจ้าบ่ายครับเสื้อ
สี่เก้าเก้าครับ
โอ้สี่เก้า
บางบางสีไม่ครบไซส์แล้วนะครับ
โอ้บางคนไม่ไม่ครบไซส์ได้ไหม
ครับ
มีแค่นี้
ต้องรีบรีบ
จะมีแค่นี้แล้วนะคะ
บางสีไม่ครบไซส์แล้ว